พูดถึงการฟังธรรมขณะนี้ทราบว่าเป็นมงคลเพราะเหตุว่ากำลังฟังธรรมะ แต่จริงๆมงคลไม่ใช่แต่เฉพาะการฟังธรรมะ ทั้งหมดที่กล่าวถึงนะคะสามสิบแปด มีใครจำได้หมดบ้างไหมคะ แต่ว่ามีท่านที่ท่องได้ค่ะ ขอให้ท่านท่องมงคลสามสิบแปดท่านท่องได้หมดเลย แต่ไม่ใช่สำหรับท่อง และไม่ใช่สำหรับจำ แต่สำหรับประพฤติเพื่อความเจริญขึ้นนะคะซึ่งเป็นมงคลแต่ละข้อซึ่งถ้าจะสรุปมงคลทั้งหมดก็หมายความถึงความดีทุกประการ เพราะเหตุว่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยจะนำมาซึ่งผลคือสิ่งที่ดีไม่ได้ต้องตรงตามเหตุถ้าเหตุไม่ดีนะคะผลก็ต้องไม่ดีถ้าเหตุดีผลก็ต้องดีแต่ส่วนใหญ่เวลาที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะก็จะไม่ทราบเลยว่าอะไรเป็นเหตุและอะไรเป็นผลแม้ในขณะนี้เดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะนะคะ พระพุทธศาสนา พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรู้แจ้งความจริงของ สิ่งที่มีจริงทั้งหมดนะคะซึ่งสิ่งที่มีจริงทั้งหมดเนี่ยคือพระธรรม ธรรมะที่มีจริงที่ทรงแสดงตลอด สี่สิบห้าพรรษา หลังจากที่ได้ทรงตรัสรู้แล้วแล้วก็ ก่อนที่จะปรินิพพาน สี่สิบห้าพรรษา ทุกคำมาจากการที่ได้ทรงบำเพ็ญพระบารมี หลังจากที่ได้รับคำพยากรณ์จาก พระพุทธเจ้าทรงพระนามวทีปังกรแล้วนะคะบำเพ็ญพระบารมีสี่อสงไขยแสนกัป เพราะฉะนั้นแต่ละคำแม้มงคลแต่ละข้อก็มาจากการที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ความจริง แต่ว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยค่ะชื่อก็บอกแล้วนะคะพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นจากกิเลสผู้เบิกบานเพราะพ้นจากกิเลสดับกิเลสได้หมดสิ้นเพราะฉะนั้นประโยชน์ของผู้ฟังที่ศึกษาพระธรรมซึ่งเป็นคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือความเห็นถูกความเข้าใจถูกตามที่พระองค์ทรงตรัสรู้และทรงแสดง